แบบนั้นตั้งใจทำงานเนี่ย
หลายๆคนก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออีกฝนตกอีกแล้ว1 2 3 4 5นะครับ6แล้วก็น้องปลาเก๋า <laughs> อยู่ห้อง VIP หายแล้วเนาะคุณครูทานยาแล้วหน้าตาสดชื่นขึ้นสบายมากขึ้นงานสวยด้วยนะครับวันนี้ เสียงดังๆนี่ก็ เสร็จแล้วครับ ไปดูที่ว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับระหว่างช่วงรอเพื่อนๆทำงาน ที่เหลือยังไม่เสร็จนะครับ โอ้เล่นไพ่กันด้วย อ่านการ์ตูนกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เล่นไพ่กันแล้วก็ดูการ์ตูน ครับ
เฮ้ยมาคนนี้ก่อนนะมิสเตอร์บีทำไมมันไม่มีอ่ะ
มันไม่ทราบว่าแผ่นไปไหนลูกเดี๋ยวคุณแหลมหาก่อนนะครับ
ได้เปล่า
ที่เหลือก็
โอ้ยตาเขา
6 7 8 9 10 11 คนนะครับอยู่ตรงนี้
เปล่าไม่ใช่
เดี๋ยวจะทำงานประดิษฐ์นะครับอันนี้คือส่วนที่ เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนแล้วให้เปื่อยยุ่ยนะครับ แล้วก็พี่กิ่งกำลังทา นะครับ เพื่อจะให้เป็นดินและเดี๋ยวสักพักเราจะ ให้นวดให้เป็นกาวนะครับ เด็กๆก็เตรียม มาฟัง วิจารณ์งานนะครับ อาร์ตคิติกนี่เหมือนนักศึกษาปริญญาโทเลย เวลาครูแหลมไปสอนนักศึกษาปริญญาโทก็อย่างเงี้ยนะครับมานั่งฟังแบบนี้นะครับ ซื้อที่สิงคโปร์ ที่บ้านเราไม่มีขายนะครับ ซื้อมาป่ะ แต่โตไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะไปสิงคโปร์เดี๋ยววันที่ 5
นั่งนี่ลูกนั่ง ชงกาแฟทีหลัง สวยมากใช่ไหม งานดีมากเนี้ยบมากของเจสซี่เห็นไหมครับถ้าตั้งใจก็ทำได้ ให้รางวัลเป็นมัสเมโล่1 อัน
ตบมือตบมือตบมือ
ครับเนียบๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะมีงานเก็บคุณครูเคยเมื่อกี้ตอนเช้าเพิ่งเล่าคุณพ่อแม่ฟังว่าเก็บงานถ่ายรูปไว้ก็ได้คุณแหลมถ่ายให้ไว้แล้วนะครับช่วงบ่ายๆสังเกตไหมถ่ายเสร็จก็ บอกคุณพ่อแม่ว่าเข้าไปใน Facebook คุณแหลมแล้วคลิกขวาไว้ ได้เซฟงานเก็บไว้ เพื่ออะไรครับเด็กๆไปเรียนต่อหรือจะไปเอาทุนต่างประเทศเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย งานแบบนี้นะครับเอาไปเสนอเขาเขาจะแบบโอ้วาดรูปมานี่เก่งนี่รู้จักบันทึกก็จะได้เลยนะ เพื่อนๆที่ไป เที่ยวเพลินรู้กับคุณแหลมที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เขียนบันทึกไว้อันนั้นแหละจะเก็บไว้ได้ นะครับเก็บไว้แล้ว
กินอะไรเหม็นๆนะ
เราจะไปขอ กินกาแฟคุณแหลมเหม็นนิดนึงเนาะ ใช่ป่ะ
ไม่ค่อยเหม็น
บางคนไม่ชอบอ่ะ
ก็กินกาแฟ
ต่อมา แหมสีเหลืองอ๋อยเลย แต่คนที่นอนเนี่ยผอมไปนิดนึงนะ
ขอกับตัวจริง
<laughs> บอกแบบตัวจริง แล้วเป็นงานพักผ่อนที่แบบว่าสวยมากน่ารักมากที่ไปทะเลอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าใครอยู่
อ่ะเก่งมากให้หนึ่งรางวัล หนึ่งมัชเมลโล่
ยังมา
นะครับ งานเด็กทำงานดีนะ2 วันมาเนี่ยทำงานดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยโดนคุณครูทำ2ชิ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ของใคร MJ อ่ะ MJ ก็เก่งกันนะคุณครูให้รางวัลไหม
ครูตรงนั้นยังไม่ได้ทำเป็นโรงเรียน
อ่ะเดี๋ยวเป็นอะไรที่ ปุ๊บนิดหน่อยมีสัญลักษณ์ของ MJ อยู่ตลอดเวลาคืออะไร ลุงนี่เองใช่ป่ะ มีลุงทุกภาพเลยนะเขียนได้ทุกภาพทุกลุงนะครับ อันนี้ background สวยมาก
โอ้
เอาน้องดีนและรั้วสีส้มคุณแหลมชอบมากเลยสวยมากอ่านน้องดีน รางวัลได้รางวัลด้วยนะครับ สวยนะครับเก่งมากเลย นะคนนั่งคนเดินเนี่ยลักษณะเห็นไหมด้านข้างเด็กๆดูงานของดีนไว้นะครับ ไม่งั้นเด็กๆก็เขียนคนด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเขียนด้านข้างด้วย นะครับพี่ดีนนะ
ชาโต้ ของชาโต้
ชาโต้ คนหัวโตเหมือนเดิมแต่สวยดีอันนี้เริ่มเขียนเป็นแบบมีมิติมากขึ้นแล้วเก่งมากนะครับเห็นนะ
คนหัวโต เก่ง
นี่พรุ่งนี้ระวังเรื่องความสะอาดนิดนึง พอถ้าสีเราไม่เช็ดเนี่ยนะครับมันก็จะไปเลอะเห็นไหมอะไรสีอ่อนพอไปโดนสีดำจะเลอะนะครับพยายามเอากระดาษทิชชู่เช็ดหัวสีนะครับมันจะได้ไม่เป็นรอย พี่อะตอมมาวันนี้เสร็จเร็วนะไม่ต้องเคี่ยวเข็นมาก ปกติมาเรียนธรรมดาเนี่ยโอ้โหเกือบแย่แล้ว ให้รางวัลดีไหมเนี่ยจริงทำได้เนี้ยบกว่านี้ นะครับ อันนี้อีกนิดนึงจะเนี้ยบแล้วพรุ่งนี้เอาละเอียดละเอียดเนียนๆเลยนะครับ ปึ๊บโยนคุยโยนนะรับ ว้าวเกือบโดนหัวเลย
มาเมโลรสอะไรอะครับคุณแหลมมาเมโลรสอะไรอะครับ
อันนี้ก็เนียบนะครับ สีอะไรลูก
มาเมโลมันก็หลายรสได้แหละ
มันมีหลายรสสีม่วงก็รสองุ่น นี่ของใคร
สีฟ้าครับ
ใครจะไปยูนิเวอร์แซลเนี่ย
ผมเคยไป
เบคเหรอ เบคจะไปเมื่อไหร่ครับ
สตรอเบอรี่
อ๋อไปแล้วเหรอครับ
ครับไปวันที่ 25สตรอเบอรี่เหรอ
สนุกนะ
ยูนิเวอร์แซลอ่ะ
นะครับ
เอาไม่ต้องโอ้ยดกอะตอมก็อยากไปสิงคโปร์นะ
เก่งมากอ่ะ
ไอ้รสอะไร
ง่ายๆไหมเวลาเราคิดอะไรไม่ออกนะเราแบ่งเป็นช่องๆอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานง่าย
ไม่รู้รสอะไร
นะแต่อย่าทำบ่อยนะครับ
นั่นแหละปี2555
ของทานสายเห็นไหม
อู้
ทานสายก็ต้องสวยตอนวาดรูปขึ้นมาสวยมาก นะ เวลาสีเลอะอย่าเอานิ้วไปถูนะทานสายนะ พออยู่นี่ นะคะลูก นะงานดีอยู่แล้ว
โคตรเหนียวถ้าใคร
เดี๋ยววันนี้มาเรียนวันสุดท้าย พรุ่งนี้เตรียมไปซ้อม และถ่ายรูปให้คุณแหลมดูนะใส่ชุดสวยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ไม่เดี๋ยวตอนขึ้นคอนเสิร์ตที่ศาลายาจะถ่ายรูปมาให้ดูใส่ชุดเหมือนคาโก
โอ้โหสวยมากอย่าลืมนะ
ศาลายาเลยเหรอไม่อยากใช่ไหมคะ
รับคุณครูโยน
ระวังนะ
โอ้อันนี้สวยมาก
สีอะไรอ่ะ เหลือง นี่ ช็อกโกแลตเหรอ อะไรเหรอสี
อันนี้สวยมากเลยครับ
มิกของพี่มิก
ของพี่มิกสวยมากให้พี่มิกสองอันเลย สวยคุณชอบ
โอ้โหสองอันเลยอ่ะ
อ้าวก็งานสวยไหมล่ะ สวยก็ต้องได้สองอันนี่ครับ
อ้าวผมได้อาจจะเป็นสี
คิดก่อน
สีฟ้าก็สวยมากมากอะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สวยมาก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 เลยสีฟ้าเป็นรสบลูเบอร์รี่
เหมือนได้กิ่ง
ก็สวยมากมากก็สวยมากแหละก็ได้3ชิ้น
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ทำไมระบายสีอะไรอ่ะ
ไหน
พี่เคยกิน ไม่ใช่ตอนญี่ปุ่นไทยสีฟ้า แค่ใช้สี หวานเหมือนไม่ใหม่
ไอ้มอเตอร์เครื่องปั่นลูกเพราะว่าเราปั่นดินเยอะมาก
แต่ความไม่เละอ่ะ ได้เขียวบัว ไม่มีของเยอะแรกของเขา
ของปลาเก๋าเห็นไหม
ว้าว
ปลาเก๋าครูเอากระดาษเนี่ยจริงๆสีมาสวยแล้วต้องคอยระวังเรื่องอย่าให้เลอะนะครับ
ยังมีสีขาวปนอยู่
ที่คุณครูสอนปลาเก๋าทำเรื่อง อย่างเงี้ยนะครับพื้นปลาเก๋าก็จะจำแม่นเนี่ย
ระบายสีแต่ยังมีสีขาวอยู่เพราะเขาตั้งใจให้มันเป็น
ทำได้ สวยมากเป็นมิติ นะครับ รับ
ปัง ปัง
ของ
ดี
พี่ดีนคุณชอบช้างกับลิงมากเลย เดี๋ยวดีนไปตัดคนนี้อีกอันหนึ่งนะครับดีนลืมนะครับ ใช่ไหมครับพี่ดีนนะครับ ไปตัด
แต่ไม่เห็น มีเนี่ยนะ
ชอบไปสวนสัตว์เหรอลูกเหรอโอ้โห
สวนสัตว์ดูสิ
วันพักผ่อน
สวนสัตว์
นี่ของไทย
โอโป
ของโป้
โอ้วันพักผ่อนโป้ไปชายทะเลแบบว่าจินตนาการสวยมาก
ของหนูก็เป็นทะเลเหมือนกัน
เสียดาย
ลูกบอลเป็นลูกบอล
ช่วงโป้ไม่สบายก็เลยมาชดเชย2 วันในนี้เป็นวันสุดท้ายของโป้แล้วแต่ก็ได้งานไปดีๆเยอะเลย
ผู้แหลม ลูกบอลเป็นลูกบอลควาย
ไหน มั่วไม่ใช่ลูกบอลควายนั่นมันเรือโบอิงแมรี่
เออ
การ์ตูน
ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสัตว์เรือซันดี้
ของใครไอ้น้องเรือ
เรือของลูฟี่ เรือเก่า มันมีของแพงด้วยของใคร
ของไอแอม ใช่ไหมลูก ไอแอม ระวังสีเลอะเวลาเช็ดเยอะๆนะครับเมื่อวานนี้สีสะอาดกว่านี้เยอะเลยนะครับเวลาล้างภาพอะไรไอแอมระวังนิดนึงนะลูกนะครับเรื่องความสะอาดนะครับ โอ้จะถึงคนสุดท้ายไหมเนี่ยรับ
ของแทนคุณ แทนคุณแทนคุณ
แทนนะว่ารูปดีขึ้นนะครับระบายสีก็ดีขึ้นดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้ดีขึ้น เรื่อยๆนะครับพี่แทน หาไม่เจอครับ นะแล้วลูกนะอย่างเงี้ยสนุกขึ้นเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ให้ตั้งใจแบบนี้ โหคนนี้ไม่น่าให้เลยอ่ะของเจแปนเนี่ยแต่เอาเถอะ ทำไปลองไปสู้ไปชิ้นใหญ่มึกเจแปนรับ
รับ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 เย้ย
จะโดนหัวพี่เอ็มเจไหมเนี่ย อ้าว ไปไหนนี่ห่วงยางเหรอ เจแปน ห่วงยางเหรอ เนี่ยอันนี้อะไรคะ ฮูลาฮูปเหรอ
ไม่รู้
ไอ้ที่ใครล่ะใครคนนี้
อันที่อยู่ข้างๆตรงนี้เป็นกระโปรง
อ๋อเป็นกระโปรงผู้ชายกระโปรงอ๋อ นึกว่า ฮูลาฮูปอยู่ใช่ไหม
ของไอเดีย
ไอเดีย
ไอเดีย ทำไปน้ำตาหยดปิ๋งปิ๋งไปเหรอ เก่งหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานหม่าม้าชมป่ะหม่าม้าตกใจเลยใช่ไหม
ไม่ตกนะ ไม่ตก
หม่าม้าอึ้งเลยเมื่อเช้าคุยกับคุณแหลมเนี่ย วันนี้ ทำเองเยอะขึ้นนิดนึงพรุ่งนี้ขออีกแผ่นหนึ่งนะ ทำเองนะครับ อย่าพักบ่อยนะสัญญาคุณแหลมนะอ่ะ
อย่าพักบ่อยนะได้
สัญญากันนะครับอ่ะหนึ่งอัน
รสอะไรคะสี โอ้ รสองุ่นเหมือนเราอ่ะ
ฟ้ารสอะไรไปแลกกันดิ สีฟ้ารสอะไรเนี่ย
เขาแลกรสองุ่นไปแล้วเขาได้รสสตรอเบอรี่
อ่ะเก่งมากพี่แป้งสวยมาก
คุณครูครับแยกกันไงครับแลกกัน
แลกกันมั้ย
แลกกันได้ไหมครับ
ฟ้าเยอะ
สวยมากของพี่แป้งเห็นป่ะเนียบด้วย
เอา
สีน้ำเงิน
เขาแลกกับ
เอาแลก
เมโร
อ่ะต่อมา
เขาแลกกับพี่
โอ้โห
เฮ้ย นี่ได้รสองุ่นช็อกโกแลตแล้วเขาได้สตรอเบอรี่
แต่มันมืดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ย ของเฟซเหรอลูก
นี่กี้ใหญ่โป๊
มีคนตายด้วย
มีคนนอนหลับเลยยืดแทนที่แทนไม่กี้มันใหญ่
มันเหมือนมีมีดแทงลงมาเลย
แอบอยู่น่ากลัวมากเลยเฟซ
แอบอะไรมันดูไม่เหมือนกันพักผ่อน
อ้าวก็พักผ่อนอยู่บ้านผีสิงเลยเนาะ ใช่ป่ะ
พักผ่อนแล้ว
เอาเหรอนั่นแหละไปดาวมันไม่ได้แอบ
กันก็จะนอน
คนในบ้านถึงท้ายอ่ะ กินดิแทนกินได้
โอ้โหเจ้าประจำของเรา ของพี่โบนัสใช่ไหมเนี่ยทำไปใช้นะครับให้ สีสะอาดกว่านี้นิดนึง
มีลายเซ็นด้วย
นะ ให้พี่โบนัสสองอันเพราะว่าทำงานสวย
โอ้
โหปุ๊บ
ได้สองอัน
เหลืออันเดียว
ให้ผม
พี่กิ่งกับกันเลยไม่ได้เลย ต้องไปเป่ายิงโฉกกัน
ผมขอได้ไหม
โอ้ยทำไม
เอาคนละอันจะพอแล้ว
วันตูส้มก็พอ
ได้
ขอให้
เอาเป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้คุณแหลมกินเองเหรอ
แหลมกินเองสิ ต้องไปโอนให้ออกให้ผมสิครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บใส่กระเป๋าไว้
จะไปทำเอาไปห้องนี้
กินหมดไปแล้วครับเมื่อวานตองไม่มาครับตองไม่
แห้งเลยอ่ะเหมือนยังไม่ได้บีบอ่ะต้องบีบให้มันต้อง
เหมือนไม่ได้
สองมือบีบยังไม่ได้บีบเลยมั้ง
ไป
สุดๆแล้วนะ
โ
แทนครับไปหาคุณแหลมก่อนเร็วไปถ่ายรูปก่อน
ไปเลย ไปได้ครับ
ไปเร็วนั่นแหละ
บนโต๊ะระวังโต๊ะหักเลย
อันนี้ครับ ชุลมุนมากตอนนี้
หน้าบนโต๊ะเลย
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
สนุกสนุกมากเลย
มีคนคอยนี่ด้วยดิเนี่ย
โอ้ยน้องขอชอบ
บีมีคนมาคอยแกะด้วยแล้วก็เอาน้ำออกเยอะๆน่ะ แกะ
สัมภาษณ์เป็นไงบ้างสนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ เย้ บีบให้แห้งหน่อยดีสมัยอ่ะ เจแปนทำไมไม่เก็บงานใส่กระเป๋าอ่ะแล้วก็เดินเหยียบอ่ะ โอเคยังอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราเก็บ
เดี๋ยวเก็บไม่ได้
เอาวางไว้ตรงนี้
ถ่ายรูปอย่างเดียวก่อนไอ้แอน
ไอแอมครับไปถ่ายรูปไป
ว้ายแอนยิงมันใส่ทำไม อ้าว กินยังกับขี้อ่ะ
นี่นี่นี่
ขี้บดปะ อยากได้เครื่องบีบอ่ะ ไปช่วยตรงนี้
มันไม่อยากได้
อยากบีบไหมไปช่วยเขาแกะตรงนู้นก็ได้ลูกตรงนู้นอ่ะอาลิดให้น้องดีนหน่อย ดีนมาแกะตรงนี้เอาหน่อยลูก
รู้สึกยืนยังไง
ช่วยพี่เขาแกะเนี่ย
เฮ้ย
โป้ไปลูก
นี่
ออกแล้ว
นั่งลงค่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็นช่วยกัน
โอ้โหสามสาวนี่น่ารักมากอยู่ช่วยเหลือครูกันนี่นะครับ
บีบ
น่ารักมากมันใหญ่เลย มีใครบ้างนะเจแปนโอ้โหเจแปนน่ารักมากช่วยครูกัน กับพี่โบนัส
แม่ออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรแม่คอยได้ แล้วใครครับปลาเก๋าหายละพรุ่งนี้สดชื่นละนะครับ เนี่ยเรากำลังเตรียมดินกันอยู่ครับเด็กๆกำลัง นวดแป้งครับ
ฝนตกก็นอน
นวดกระดาษมากกว่า
ใช่พูดผิด
ไอแอมยังไม่ได้
กระดาษเรากำลังทำดินนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าดินนะครับเตรียมไว้
ใครเอาอีกใครเอาอีกแล้ว
สนุกกันใหญ่
เดี๋ยวพวก
มันไหม
มันมากเลยค่ะ ต้องเอามือรองอย่างนี้
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลงกาวเดี๋ยวเราปั้นได้นะครับจะได้ปั้นได้
เอามือ
ก็มีเป็นน้ำควักเลยควักเลยมันเหลือแต่น้ำแล้วอ่ะเศษกระดาษ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพวกน้ำออกก่อน
เดี๋ยวดู
มันก็ยังเหลือ
รอแป๊บหนึ่ง ก็ถ่ายวิดีโอให้คุณแม่ดูนะสิ เอ๊ เจ้าแป้งนี่
ไม่ใช่ถ่ายอะไรทำไมอ่ะ
อ๋อก็ถ่ายดูว่า กองเป็นภูเขาอะไรเนี่ยขยะเอาไปทิ้งดีกว่า ไม่ได้ใช่ไหมเพราะอุตส่าห์เด็กๆทำ
ขยำข้าว
น้องดีขยำมายังเนี่ยช่วยเขาหรือเปล่าต้องช่วยนะครับ
มันมี
เอาดินเขย่าบ้าง
มันเข้าไม่ได้พี่
เพราะว่าตัวเล็กไปหน่อยใช่ไหมครับ
ก็เอามือรอง
ดูดิสาวๆเขาช่วยครูกัน ทำดินอยู่นะข้างบน มาทานของว่าง เสร็จแล้วก็ โตโตโร่
ไม่เป็นแป้งครีมเหรอคะเรามีอยู่แล้วใครๆลงดูนะดูนะ น้ำก็กูเปลือกเราก็เป็นน้ำใจก็หมด
อ่ะกล้วยเนี่ยลูกกล้วย มีขนมปัง ABC เนี่ยเอาอีกไหมล่ะครับแล้วแกะทานเอา แล้วใครจะทานข้าวก็มีน้ำแกงจืดเหลือนะ
มาไอเดีย
ไอเดียแย่เหรอทำท่าแย่แย่เหรอ
อะไรเมื่อกี้กินอร่อย
กินได้นะเนี่ย จริงๆชิมดูดิ
คุณแหลมชิมก่อนเลย ขอเกลือ ต้องเค็ม
บอกแล้วว่าอร่อย
คุณแหลมยังไม่ได้กินเลย
ไอเดียมือจับ
ใช่ใช่
ไอเดียมือจับจับไปนี้จับไปนี้จับ
เด็กๆกำลัง ทำงานประดิษฐ์อยู่นะครับ
ของมือแปะแปะแปะ
โอ้ ปลาทูน่าอันนี้คือปลา
ก็งานยากนิดนึง แต่ทำได้นี่สุดยอดเลยนะครับนี่ครูแหลมสอนอาชีพเลยนะเนี่ย นะครับ สิ้นปีเนี่ยเป็นของขวัญได้เลยแล้วก็ครูแหลมเห็นเขาขายนะชิ้นหนึ่ง ต้องหลายร้อยบาทนะครับเนี่ย
ปลาทูน่าชนิดใหม่ เอสสีเทา
หยิบมาดิหยิบมาแปะ
อะไรอ่ะมันใหญ่ๆปลาทูน่า
ข้างนี้ข้างนี้
ปลาอะไรอ่ะ
แบบนี้โอเค
แปะแปะแปะ
น้ำอย่างมันแทนก็ลองกินดิ
สมัยทำเสร็จครูแหลมขอนะ
ถ้ามันมีเค็มแบบ
เงียบเลย เอาของโบนัสก็ได้
ผมก็ได้เพราะว่าผมเอากลับบ้านผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไม่ค่อยมีอะไรให้ใส่
เดี๋ยวมันเสียดายแหละ
โอ้จริงป่ะแทนครูแหลมขอนะทำเสร็จนะ
ว่าผมให้คุณแหลมครับ เสร็จแล้วผมให้คุณแหลมเลย
อะไรอะพวกนี้
จะ200นะครับ200
โอ้โหขาย
ฉันนึกแล้วว่าเธอเนี่ยต้องเห็นแก่เงินก็ดูตัวมันซะก่อน ของเจสซี่ก็ได้คุณแหลมขอเจสซี่ได้ไหมครับ
เอาไปซื้อขนมแน่
เจสซี่ไม่ให้เห็นไหม ของของเราเราก็ต้องรักของของเราสิ
แทนเราว่าเอาไปขายคุ้มกว่านะ
ครับ
ของไอเดียก็ได้เพราะว่าไอเดียไม่ได้ทำเองเลย
คุณแหลมโป้ไงที่คุณแหลมบอกให้โป้ทำคุณแหลม
แล้วครับโป้ทำให้คุณแหลมเหรอครับ ขอบคุณมากครับโป้
วันนี้โป้ไม่มาแล้วอ่ะ ได้ลงสีไหมอ่ะ
เด็กๆกำลังสนุกเลย นะครับ อีกนิดเดียวเองลูกใกล้จะเสร็จแล้ว
ไม่ต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบเลยเพราะพี่เขามารับเองใช่ ไม่ต้องรีบครับ เอาหูไปไม่ถึงไหนเลยคุณแป้ง
หนูก็ไม่ค่อย
รีบเลยรีบเลยครับ
รีบ
โอ้ยเอาเล่นเป็นฟ้า
กาวท่วมเลยอ่ะ
งานประดิษฐ์นี้ต้องใช้ ความอดทนนะครับ
น้ำกาว
ความวิริยะอุตสาหะ ครับ ถึงจะได้งานดี
หมดแล้ว
อันนี้จะเป็นน้ำป่าไหลหลากครับ
ๆส่วนเด็กผู้หญิงก็จะเนียบ
แต่น้ำกาว
ๆเด็กผู้ชายก็เอาแต่โม้ครับ เดี๋ยวก็งานก็จะ
มันจะหลุด
เป็นไปตามสิ่งที่เขาโม้
มาห้องไปล้างมือก่อน
ยี่ แปะกาวด้วยแปะกาว
ใครโม้มากก็ได้งานไปตามนั้นเนาะ
ทำงานมาเสร็จได้เป็นคำว่าโอ้ยจะเสร็จแล้ว
มาลูกเกลียนแต่ของ
ทำเสร็จได้เป็นคำว่าโม้มาเฉยเลย
ของโบนัส
กำลังโม้อยู่ เลยพูดเลยทำงานออกมาพอเสร็จแล้วไม่รู้โม้
ปากเก๋า เสร็จแล้วก็ต้องมาล้างมือใช่ไหมครับ ล้างมือเองเห็นไหม อยู่ที่เนี่ยเด็กๆต้องดูแลตัวเองนะครับ คุณครูไม่ช่วยถูกไหม ล้างเองก็ได้
เลย
คุณครูไม่เคยช่วยใครเลยสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
อย่าถ่ายแป้ง
ถ่ายก้นแป้งดีกว่า
อย่าถ่ายแป้งไม่ถ่ายก้นแป้ง
ที่เด็กๆขยัน ผู้ปกครองมารับแล้ว รับผู้ปกครองใครครับ เบคครับ คนนี้แหละครับ ผู้ปกครองใครครับ
จ้าครับ
คนนี้ผู้ปกครองใครครับ
จะฮอก
ผู้ปกครองใครคะ
เราอยู่คนละดาวกันครับเขาก็เลยสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
จ้ามารับค่ะ
กำลังขยันครับ คุณแม่จอดรถได้แล้วเรียบร้อย คอยแป๊บนึงนะครับ ตัวเล็กเนี่ยผู้ปกครองใครครับ มารับใครครับ มารับเจ๊อะไรครับ
พี่โอรับเจ๊ใครคะ รับใครคะบอกสิคะ บอกครูสิคะ
มารับ เจ๊ทานน้ำแข็งเหรอ ใช่เปล่า
ใช่แน่เลยใช่ไหม รับใครคะ